วันนี้ เรา มาเล่น ด่านนี้เราไม่ได้เรา มาแล้วท่านผู้ชมดูมาดูกัน
ครีม
นี่เราได้ตัวนี้แล้ว กด
このどっちどうだどうだ
มันมีครูดาวบอกไว้ด้วยท่านผู้ชม
かわせはしない。
ไอ้ อุ้ย โอ้ ทุบทุบทุบอืม
このどっちどうだどうだ。
ลองดูท่าโพสก่อน ถ้าโพสมันไม่มี อืม นี่ ว้าว โอ เอ โอ เอ มังงะ อาร์เคด ต่อมาแตนตัวต่อมา นี่ whitesnake
ホワイトスネーク。
นี่ ดูชู เปิดเสียงนิดหน่อย
に、さん、
นับ
ご、なな、
นี่นี่เจ็ดเจ็ด
じゅういち、じゅうさん。
นี่โคตรที่อ่ะคุณผู้ชม
戻ってこい。
โอเจ
もらったぞ。どうだ。
โอ้
ホワイトスネーク。
ใช้ปืน แล้วก็ยิง ยิงไง ยิงไง อ๋อต้องยิงแบบนี้
もらったぞ。
ตาสแตน
どうだ。
ทดสอบ นี่
すごい。できていた。
ยิง อ๋อมันยิงแบบนี้ อืมเอฟเฟกต์ใหม่ อืม
ไปไปดูยายดิอยู่ให้ยาย
ยัง
ไปอยู่เพื่อนยายไป ไป
ก็ไปนี่ ผมเป็นตำรวจนะจ๊ะ ไป
くらえ。
กูเลย
いいぞ。
สู้เดนี่ วิ ดูดูการสไตล์การเดินก่อน นี่สไตล์ แล้วลองยิง ฮะเราไม่รู้สึกอะไร
くらえ。
กูเลย
もらったぞ。
อ๋อเรา
どうだ。
เราไม่รู้สึก เจ
戻ってこい。に、さん、ご、
ชื่นใจของแม่
なな、じゅういち、
อ้วนเอ้ย
じゅうさん。
ไอ้อ้วนเอ้ย
นี่ผมจะยิงคุณ ผมมีปืน
พรุ่งนี้เรียนไหมเนี่ย
เรียน
เตรียมหน่อยอะ เตรียมกระเป๋ายังเตรียมกระเป๋านักเรียนก่อนนะ หนัก
ใช้สารกด กดวีเพื่อใช้โหมด กูเลย
すでにできていたな。
นายจะไม่รู้ว่านาย
どうだ。
โดนอะไรไปแล้ว ใช้ประโยชน์เป็นบ่อฮะอะไรเนี่ยปืน
くらえ。
คือเลย อ๋อมันเอาไปตีตาม damage มานี่มานี่ขอใช้ปืนยิง
すでにできていたな。
อืม
もらったぞ。これが私の能力。どうだ。
อุ้ย โอ้ดอ อืมไร้ประโยชน์
もらったぞ。どうだ。
ตาย โอ้มเอฟเฟกต์ใหม่ คุณต้องการ สแตนอะไร คุณไม่สามารถใช้ได้ ถ้าร่างต้นของคุณยังไม่กลับมา
戻ってこい。
ได้ผลจริงด้วยท่านผู้ชม งั้นเรามาลองวานิลาไอซ์กันอีก อุ้ย
ครีม
โอ้โห ภายใน เรามาฆ่าไอ้เจ้าคากิวิน
私のクリームに任せはしない。
อุ้ย อุ้ย หัวหาย
このどっちどうだどうだ。
อันนี้มาเป็นจากอิกกี้ อิกกี้ แต่มันไม่สามารถสู้ได้ ลอง reset โอเค มากันแล้ว
クリーム。
อืม
おいしい。
อ๋อ เมื่อกี้มาเป็นการเคลื่อนไหว อ๋อ แสดงว่าวานิลาไอซ์เป็นบีดูดเลือดอย่างกับดีโอ
おいしい。
อะไรเนี่ย ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลาไปก่อน。